ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสมาชิกท่าน ผู้ทรงเกียรตินะครับที่เข้ามาร่วมในงานคาราวาน รถยนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยวการตลาดท่องเที่ยว 20 จังหวัดภาคอีสานในครั้งนี้นะครับยังไงก็ต้องขอ ยกความดีนะครับให้กับท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราผอ.สมชัยชมพูน้อยครับ ก็บอกแล้วนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ในการ ธีมที่จะทำท่องเที่ยวทั้ง 20 จังหวัดจริงๆทำได้ยากมากครับนะครับแล้วก็ในเป็นครั้งที่ 3 นะครับที่ทำคาราวานส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็สร้างความรับรู้ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆซึ่งในแต่ละปีที่ผ่านมานะครับเราไม่ซ้ำเส้นทางเดิมครับเราก็จะใช้เส้นทางใหม่ๆเพื่อพยายามจะรีมายแล้วก็สร้างความรับรู้ในแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงอะไรต่างๆซึ่งในปีนี้เองนะครับก็ยังมีมาตรการต่างๆผมบอกแล้วนะครับท่านผอ.ภูมิภาคผม ช่างคิดครับปีนี้เองยังมีธีม ให้กับสำนักงานในตั้งแต่วันแรกนะครับมีการประชุมขึ้นมาแล้วว่า เรามีทั้ง7สมาคมจากส่วนกลางจากกรุงเทพมหานครนะครับให้จับคู่กับสำนักงานทั้ง8สำนักงานเลยนะครับอันนั้นก็จะเป็นโจทย์ตัวหนึ่งและก็หลังจากวันที่12ที่กาฬสินธุ์ให้สรุปบทเรียนเลยว่าทางสมาคมจะทำอะไรร่วมกับสำนักงาน8สำนักงานอันนั้นผมถึงบอกแล้วนะครับว่าพอภูมิภาคผมเนี่ยช่างคิดมากครับทุกอย่างเลยครับคิดตลอดเวลานะครับทำให้ ทั้ง8สำนักงาน ของผมเองเนี่ยนะครับก็ต้องคิดตลอดตามเหมือนกัน ผมถึงบอกแล้วนะครับทางทท.เองเนี่ยถ้า work from home มาประมาณ 2-3 เดือนผมถึงบอกประชุมทุกวันครับ เนี่ยผมมาเล่านะครับประชุมทุกวันนะครับทำให้ผมเองก็เลยต้องเรียกลูกน้องว่าประชุมช่วงบ่ายช่วงเช้าขอพบกันแต่อีกอย่างหนึ่งครับ work from home ทำให้เรามาเจอกัน เพราะยังไงครับ ผู้บริหารระดับสูงอยู่ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคต่างๆจะได้พบกันอาจจะเป็นเดือนละ1ครั้งหรือว่า2 เดือนหรือ3 เดือน1ครั้งค่อนข้างยากแต่ว่า work from home ขอบคุณโควิด -19 นะครับที่ทำให้เรามาพบกันเราได้มา brainstorm มาระดมความคิดในการที่จะเยียวยาซ่อมสร้างฟื้นฟูให้ผู้ประกอบการ ในพื้นที่ทั้ง8สำนักงานของอีสานผมจึงบอกว่าค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะว่าหนึ่งเราพึ่งนักท่องเที่ยวในประเทศพึ่งนักท่องเที่ยวจากอีสานท่องเที่ยวด้วยกันทำให้ สำนักงานนครพนมซึ่งมีกลุ่มจังหวัดกลุ่มสนุกนะครับมาท่องเที่ยวทีไรก็มีความสนุก3จังหวัดคือสกลนครนครพนมและมุกดาหารนะครับอันนั้นก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่เราต้องทำแล้วก็เราต้องซ่อมสร้างเยียวยาฟื้นฟูให้กับผู้ประกอบการนั้นก็เป็นเมนและไอเดียหลักนะครับส่วนแนวทางในการส่งเสริมตลาดนะครับการตลาดในปี 64 ผมถึงบอกแล้วการประชาสัมพันธ์สำคัญครับลูกทุกอย่างนะครับก็เกิดจากไอเดียนะครับท่านรองผู้อำนวยการผมต้องยกพยศให้รองผู้อำนวยการรองป้อมผมด้วย นะครับก็เป็นคนสร้างคิดอีกอย่างหนึ่งผมเป็นกองสนับสนุนนะครับก็ส่วนหนึ่งผมถึงบอกการ PR การประชาสัมพันธ์แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็พยายามจะลองเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆตอนนี้เราเกิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆเส้นทางแห่งพลังศรัทธาเส้นทางแห่งชุมชนความคิดถึงชุมชนนะครับทำให้ ทุกๆส่วนที่อยู่ในแนวของตลาดของทท.เองนะครับก็พยายามจะกระตุ้นแล้วก็ไปทำความเข้าใจว่าเรามีเส้นทางนี้โอเคก็สามารถที่จะล้อแล้วก็ได้นำพาผู้ประกอบการต่างๆซึ่งครั้งนี้เองนะครับก็เป็นประโยชน์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประโยชน์ของสำนักงานนครพนมอีกอย่างหนึ่งเราเกิดสมาคมใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งสมาคมซึ่งเป็นระดับภาคอีสานนะครับก็สมาคมการค้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยว อีสานนะครับคุณมีคุณอูครับก็เป็นนายกสมาคมซึ่งเป็นแรงขับแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ สำนักงานทั้ง8สำนักงานเนี่ยโอเคเราได้กระตุ้นแล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนอันนั้นก็จะเป็นผลประโยชน์ตัวหนึ่งที่ภาคเอกชนได้สนับสนุนภาคราชการด้วยส่วนหนึ่งนะครับแนวทางผมเองผมที่บอกแล้วว่าเราพยายามจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆแต่ว่าเราไม่ลืม แหล่งท่องเที่ยวหรือสินค้าทางท่องเที่ยวเดิมๆนะครับเรายังดีมาอยู่แต่เวลา ทุกอย่างเราก็พยายามจะทำเพื่อสนองตอบแล้วก็สามารถรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวทุกๆกลุ่มนะครับจังหวัดนครพนมสกลนครและมุกดาหารเองผมได้บอกมีสินค้าทางการท่องเที่ยวที่ชัดเจนและก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มนะครับ ในปี 64 เองผมได้บอกมีแนวนโยบายในการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวชุมชนนะครับก็ได้ร่วมกับทางสมาคมต่างๆทั้งในภาคอีสานแล้วก็ในพื้นที่เองนะครับพยายามจะรีมายแล้วก็พยายามจะสร้างความรู้ความเชื่อมโยงความเข้าใจให้กับทางชุมชนเพื่อสนองตอบนโยบายจากส่วนกลางอันนี้นะครับเป็นแนวนโยบายที่เราจะทำอยู่เราทำเส้นทางใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้ายังไงนะครับท่านผู้ประกอบการทั่วไป สนใจหรือยังไงก็สามารถประสานงานได้ตลอดเวลาครับนะครับที่การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครพนมนะครับขอบคุณครับถ้าในช่วงนี้เองนะครับ เรายังมีแนวนโยบายมีแนวการนำเสนอ รูปแบบนะครับแล้วก็เส้นทางการท่องเที่ยวให้ชัดเจนช่วงนี้เองผมส่งต่อให้ท่านรองผู้อำนวยการ นครพนมผมครับท่านรองกนกวรรณรองป้อมครับเรียนเชิญครับ